ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยสวัฒโก ภาลวัฒโก วันวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพดา ดุขโลคพยาเวลา โสกาสันตุจุปดวา อเนกาอันตรายาปี วินาชันตุจเตสัสสา กยสิทธิทนังลาภัง โสทิตาวันจะขังพลัง
โสธิไหม
โสติโสติ
ก็ยังสุขังพลัง
สิริอายุ
จวันโนจาโหคัง
วุฒิจยสวาสตวัสสา
จายุจาชีวสิทธิภวันตุเต นั่นแหละ มันเมิดไว้เที่ยวนี่นะ